คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนใช้ชีวิตอย่างราบรื่นมีแต่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแต่บางคนกลับต้องต่อสู้ดิ้นรนเจ็บปวดแม้จะพยายามแค่ไหนก็ตามนี่อาจไม่ใช่เรื่องของโชคแต่คือ ผลแห่งบุญเก่าที่เราทำไว้ในอดีตชาติบุญบางอย่างส่งผลให้ชีวิตเบิกบานมีความสุขและความสมหวังแต่บางคนกลับต้องชดใช้กรรมที่ยังไม่ได้ปลดเปลื้อง วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าใจว่าบุญเก่าคืออะไรและจะสร้างบุญใหม่อย่างไรให้ชีวิตดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากคุณอยากรู้ความจริงของชีวิตพิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์ตอนนี้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ โบราณได้กล่าวไว้ว่าแข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆเพราะบางคนสู้ชีวิตแทบตายก็ยังหนีไม่พ้นความยากลำบากแต่กับอีกบางคนแทบไม่ต้องทำอะไรมากมายชีวิตกลับสุขสบาย การสังเกตว่าคนใดคนหนึ่งมีบุญเก่าหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถวัดหรือมองเห็นได้อย่างตรงไปตรงมาเพราะเรื่องของบุญหรือกรรมเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตใจและการกระทำในอดีตซึ่งไม่สามารถจับต้องหรือมองเห็นได้ด้วยตา แต่จากหลักธรรมในพระพุทธศาสนาและคำสอนต่างๆเราสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมความสุข ในการใช้ชีวิต หรือความเจริญรุ่งเรืองในหลายๆด้านซึ่งสะท้อนถึงผลบุญเก่าที่สะสมมา บุญเก่าคืออะไร ก่อนจะพูดถึงวิธีสังเกตคนที่มีบุญเก่าเราควรทำความเข้าใจคำว่าบุญเก่าในพระพุทธศาสนาเสียก่อน คำว่าบุญหมายถึงการกระทำที่ดีงามการตั้งใจทำสิ่งที่ถูกต้องทั้งทางกายวาจาและใจซึ่งเป็นการกระทำที่นำมาซึ่งความสุขความผ่องใสและผลดีต่อชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคตบุญเป็นพลังงานทางจิตที่ละเอียดอ่อนเป็นแรงขับเคลื่อนให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดีงามเปรียบเสมือนแสงสว่างที่คอยนำทางให้พ้นจากความมืดแห่งกรรมชั่ว ส่วนคำว่าบุญเก่าหมายถึงบุญที่เราได้สั่งสมไว้แล้วทั้งในอดีตชาติและในอดีตของชีวิตนี้เช่นการทำทานการรักษาศีลการภาวนาการช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยใจบริสุทธิ์สิ่งเหล่านี้ไม่สูญหายไปไหนแต่จะเก็บสะสมอยู่ในกระแสจิตของเราเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมบุญนั้นจะส่งผลกลับมาในรูปของความสุขความราบรื่นความสำเร็จหรือแม้แต่การมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต บุญเก่าจึงเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่เราได้หว่านลงไว้ในอดีตเมื่อถึงกาลเวลาที่เหมาะสมเมล็ดพันธุ์นั้นก็จะแตกหน่อผลิดอกออกผลกลายเป็นความสุขความเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันชีวิตของเราจึงต่างกันไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะผลของบุญและกรรมที่ได้กระทำไว้ในอดีตต่างหาก บุญเก่าสามารถส่งผลให้คนที่สั่งสมไว้นั้นมีโชคลาภโดยไม่ต้องดิ้นรนมากสุขภาพแข็งแรงแม้ไม่ดูแลมากนักหรือมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยแทบไม่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคใหญ่โตเพราะพลังแห่งบุญในอดีตได้หนุนนำไว้แล้ว อย่างไรก็ตามแม้บุญเก่าจะช่วยให้ชีวิตราบรื่นแต่หากไม่หมั่นสร้างบุญใหม่ต่อเนื่องบุญเก่าก็อาจค่อยๆหมดไปเช่นเดียวกับไฟที่ดับได้เมื่อเชื้อหมดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราทำความดีอยู่เสมอเพื่อให้บุญใหม่เกิดขึ้นและบุญเก่ายังคงส่งผลยาวนานไม่สิ้นสุด วิธีสังเกตคนที่มีบุญเก่า การสังเกตว่าผู้ใดมีบุญเก่าหรือไม่นั้นไม่สามารถดูได้จากรูปลักษณ์ภายนอกหรือฐานะทางสังคมเพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เป็นสิ่งที่แสดงออกผ่านพฤติกรรมท่าทีทางใจและผลลัพธ์ของชีวิตที่ปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตามหลักธรรมและประสบการณ์ของผู้ที่เข้าใจเรื่องกรรมและบุญพบว่าคนที่มีบุญเก่ามักจะมีคุณลักษณะหลายประการที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในชีวิตประจำวัน ดังต่อไปนี้ 1. มีชีวิตที่สุขและเจริญรุ่งเรือง คนที่มีบุญเก่ามักพบว่าตนเองมีชีวิตที่ราบรื่นกว่าผู้อื่นหลายครั้งดูเหมือนโชคดีโดยไม่ตั้งใจแต่แท้จริงแล้วเป็นผลของบุญที่ได้ทำไว้ในอดีตชีวิตของพวกเขามักเต็มไปด้วยโอกาสดีๆที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะในด้านการงานการเงินความสัมพันธ์หรือสุขภาพ แม้จะมีอุปสรรคบ้างเหมือนทุกคนแต่พวกเขามักจะผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายเพราะมีแรงบุญคอยหนุนนำอยู่เบื้องหลังคนที่มีบุญเก่ามักจะได้พบเจอผู้คนดีๆที่ยื่นมือช่วยในเวลาจำเป็นหรือได้รับโอกาสสำคัญที่พลิกชีวิตให้ดีขึ้นโดยไม่คาดคิด ชีวิตของคนมีบุญเก่ามักไม่ต้องดิ้นรนมากเกินไปเพราะสิ่งดีๆมักเข้ามาหาอย่างสอดคล้องกันราวกับจักรวาลกำลังส่งสัญญาณตอบแทนบุญที่เขาเคยสร้างไว้บุญที่สั่งสมไว้นั้นจึงกลายเป็นพลังเงียบที่ผลักดันให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทั้งในทางโลกและทางธรรม 2. ช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยไม่ยาก คนที่มีบุญเก่ามักมีจิตใจที่อ่อนโยนเต็มเปี่ยม ด้วยเมตตาและมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น โดยธรรมชาติพวกเขาไม่ลังเลที่จะยื่นมือช่วยคนที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นการช่วยทางกายทางวาจาหรือแม้แต่ทางใจเช่นการปลอบโยนการให้คำแนะนำหรือเพียงแค่การรับฟังด้วยความเข้าใจ สิ่งที่น่าสังเกตคือคนเหล่านี้จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่รู้สึกเหนื่อย หรือมองว่าเป็นภาระพวกเขาทำด้วยความเต็มใจไม่หวังผลตอบแทนเพราะในส่วนลึกของจิตใจนั้นเต็มไปด้วยความสุขจากการให้การได้เห็นคนอื่นยิ้มหรือพ้นทุกข์แม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นพลังใจมหาศาลที่ทำให้พวกเขามีกำลังทำความดีต่อไป บุญเก่าที่เคยทำมาในอดีตชาติมักเป็นเหตุให้พวกเขาได้เกิดมาในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการช่วยเหลือคนอื่น เช่นมีทรัพย์มีปัญญาหรือมีโอกาสในการทำงานที่สามารถแบ่งปันให้ผู้อื่นได้นอกจากนี้เมื่อพวกเขาช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่มีโอกาส ผลแห่งบุญใหม่นั้นก็จะยิ่งเสริมบุญเก่าที่มีอยู่แล้วให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเพราะจักรวาลของกรรมจะหมุนเวียนสิ่งดีๆกลับมาหาเขาในเวลาที่ต้องการเสมอคนที่มีบุญเก่าจึงไม่เคยขาดแคลนความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อถึงคราวเดือดร้อนก็มักมีคนยื่นมือเข้ามาแบบไม่คาดคิดเหมือนเป็นพลังบุญที่คอยคุ้มครองและตอบแทนความดีที่เขาได้ทำไว้ 3. มีโชคลาภและความเจริญในสิ่งที่ทำ บุญเก่าเป็นเหมือนแรงดึงดูดลึกลับที่นำพาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ผู้ที่สั่งสมบุญไว้มากมักพบว่าสิ่งที่ทำมักประสบความสำเร็จได้โดยง่ายแม้ไม่ได้พยายามมากมายเท่าคนอื่นแต่กลับได้ผลลัพธ์ที่งดงามและมั่นคง ในด้านการงานคนมีบุญเก่ามักได้ทำงานที่เหมาะสมกับวาสนา และความสามารถของตนเองเจ้านายและเพื่อนร่วมงานมัก ให้ความเมตตาช่วยเหลือหรือมอบโอกาสสำคัญให้โดยไม่ต้องร้องขอธุรกิจที่ทำก็มักราบรื่นได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในด้านชีวิตส่วนตัวเช่นความรักและครอบครัวพวกเขามักได้พบคู่ชีวิตที่ดีเป็นผู้เข้าใจและสนับสนุนกันทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ทั้งทางกายและใจความโชคดีในชีวิตของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของพลังแห่งบุญที่ได้ส่งผลตามเวลาอันสมควร บุญที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติเปรียบเสมือนร่มเงาที่คอยปกป้องจากทุกภัยและผลักดันให้ชีวิตก้าวหน้าแม้บางครั้งจะเจออุปสรรคแต่พวกเขามักมีทางออกเสมอเพราะบุญเก่าคอยเปิดประตูใหม่ ให้เดินต่ออย่างราบรื่น 4. สุขภาพดีและอายุยืนยาว ผู้ที่มีบุญเก่ามักมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจแม้ไม่ต้องดูแลตนเองมากนักก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยร้ายแรงเพราะพลังแห่งบุญในอดีตได้หล่อเลี้ยงให้ร่างกายสมบูรณ์และคุ้มครองจากโรคภัยต่างๆในทางธรรมพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญย่อมรักษาผู้มีบุญ หมายความว่าบุญที่เราทำไว้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์จะกลายเป็นเกราะคุ้มกันจากภัยอันตรายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุโรคร้ายหรือเคราะห์กรรมบุญเก่าจะคอยประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้คนที่มีบุญเก่ายังมักมีจิตที่สงบและใจที่รู้จักพอดีจึงไม่หมกมุ่นในความเครียดความโกรธหรือความกังวลซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคทางใจและโรคทางกายพวกเขารู้จักดูแลร่างกายให้สมดุลรู้จักพักผ่อนรู้จักปล่อยวางและดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย การมีสุขภาพดีและอายุยืนยาวจึงไม่ใช่เพียงผลของการดูแลทางกายเท่านั้นแต่เป็นผลของจิตที่สะอาดและบุญที่สั่งสมมานั่นเองบุญที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมส่งผลให้ชีวิตยืนยาวอยู่ในโลกนี้อย่างมีคุณค่าและใช้ชีวิตเพื่อสร้างกุศลต่อไปได้อีกมากมาย 5. มองโลกในแง่บวกและพึ่งพาตนเองได้ บุญเก่ามักหล่อหลอมให้จิตใจของคนผู้นั้นมีความมั่นคงอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอพวกเขามองโลกด้วยความเข้าใจมากกว่าการตัดสินเพราะจิตของคนมีบุญจะไม่หม่นหมองง่ายๆเมื่อเจอเหตุการณ์ไม่ดีก็สามารถมองเห็นแง่ดีหรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในนั้น คนที่มีบุญเก่ามักจะมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตแม้จะเผชิญปัญหาก็ไม่จมอยู่กับความทุกข์แต่ จะใช้สติพิจารณาและหาทางแก้ไขด้วยใจเย็นพวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งในชีวิตเกิดขึ้นเพราะเหตุและปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญเมื่อเข้าใจเช่นนี้จิตจึงไม่หวั่นไหว ความสามารถในการพึ่งพาตนเองของพวกเขาไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความช่วยเหลือแต่เป็นความเข้มแข็งทางใจที่รู้ว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้จึงไม่หวังพึ่งพิงผู้อื่นมากเกินไปบุญเก่าที่สะสมมามักทำให้คนเหล่านี้มีสติและความมั่นใจที่จะก้าวเดินต่อแม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆด้วยจิตที่ตั้งมั่นและใจที่สงบคนที่มีบุญเก่าจึงมักมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะพวกเขาเชื่อมั่นในกรรมดีของตนและไม่ย่อท้อในการสร้างบุญใหม่อยู่เสมอ 6. มีความเมตตาและเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ ผู้ที่มีบุญเก่ามักมีจิตใจที่อ่อนโยนเต็มไปด้วยเมตตาและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น โดยธรรมชาติไม่ว่าจะอยู่ที่ใดพวกเขามักเป็นคนที่ผู้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นและสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เพราะจิตใจของเขาเปล่งพลังแห่งความกรุณาออกมาโดยไม่ต้องพยายาม คนมีบุญเก่าจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามบางคนอาจช่วยด้วยกำลังทรัพย์เช่นการทำทานบริจาคสิ่งของหรือเงินทองให้ผู้ขัดสนบางคนช่วยด้วยกำลังกายเช่นการอาสาทำงานเพื่อส่วนรวมหรือช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากและบางคนช่วยด้วยกำลังใจเช่นการพูดให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของผู้อื่น สิ่งสำคัญคือพวกเขาทำสิ่งเหล่านี้โดยไม่หวังผลตอบแทนไม่ได้ทำเพราะต้องการชื่อเสียงหรือคำยกย่องแต่ทำเพราะใจอยากให้อย่างแท้จริงความสุขของเขาเกิดขึ้นในขณะที่ได้เห็นผู้อื่นมีความสุขได้เห็นน้ำตาแห่งความทุกข์แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม บุญเก่าที่สั่งสมมานั้นเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาที่ได้หยั่งรากลึกในจิตใจทำให้คนผู้นี้ไม่อาจเห็นความทุกข์ของผู้อื่น โดยไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยแม้บางครั้งจะเหนื่อย หรือเสียสละก็ตามแต่จิตใจของเขาก็ยังเปี่ยมด้วยความสุขเพราะรู้ว่าได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง คนที่มีบุญเก่ามักเป็นคนที่ใครเห็นก็อยากเข้าใกล้เพราะพลังแห่งเมตตาของเขาเป็นเหมือนแสงที่คอยเยียวยาจิตใจของคนรอบข้างเป็นผู้ที่ให้โดยไม่พร่องและรับโดยไม่ยึดติดนี่คือหนึ่งในลักษณะเด่นของผู้มีบุญที่แท้จริง 7. ไม่ประสบกับความทุกข์ยากหรือความลำบากมากจนเกินไป คนที่มีบุญเก่ามักใช้ชีวิตอย่างราบรื่นไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์หนัก หรืออุปสรรคใหญ่ เกินกำลังแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างตามธรรมดาของชีวิตแต่พวกเขาก็มักจะมีทางออกเสมอเหมือนมีแรงนันสิทธิ์หรือพลังบางอย่างช่วยประคับประคองให้ผ่านไปได้ด้วยดี บุญเก่าที่สั่งสมมาในอดีตชาติอาจส่งผลให้เขาได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นมีพ่อแม่ที่รัก และเข้าใจหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมีเพื่อนฝูงและผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของกรรมดีที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ พวกเขามักไม่ประสบกับความลำบากจากการกระทำของตนเองเช่นไม่หลงทางในอบายมุขไม่สร้างเวรสร้างกรรมหรือทำสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์ในระยะยาวเพราะจิตของคนมีบุญจะมีสติเป็นเครื่องนำทางรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำจึงหลีกเลี่ยงเหตุแห่งทุกข์ได้โดยไม่ต้องมีใครบังคับ แม้ในยามที่เผชิญปัญหาเช่นการสูญเสียหรือความไม่สมหวังพวกเขาก็ยังสามารถตั้งสติ และเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้บุญเก่า จึงทำให้จิตของพวกเขาไม่หวั่นไหวง่าย ไม่ทุกข์เกินจำเป็นและยังคงดำรงชีวิตได้อย่างสงบ ผลแห่งบุญเก่ายังช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเขามีความสมดุล ทั้งทางกายใจและสังคม เช่นมีความสุขในครอบครัวความสัมพันธ์กับคนรอบข้างราบรื่นการงานมั่นคง และสุขภาพแข็งแรงสิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความร่มเย็นและมีคุณค่า การทำบุญและการสะสมบุญในทางพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนา บุญไม่ได้เป็นสิ่งที่ได้มาง่ายๆเพียงเพราะการทำพิธีกรรมแต่เป็นผลของ การกระทำด้วยใจบริสุทธิ์ การที่เราจะมีบุญเก่าในภายภาคหน้าจำเป็นต้องเริ่มจากการสร้างบุญในปัจจุบันนี้เพราะทุกการกระทำที่ประกอบด้วยกุศลย่อมเป็นการสั่งสมพลังบุญให้เกิดผลในวันข้างหน้า เราทุกคนสามารถสร้างบุญเก่าได้จากการกระทำที่ดีทั้งหลายเช่น การทำทาน ทานบารมี คือการให้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินแรงกาย หรือคำพูดดีๆ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการปลดเปลื้องความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง และเปิดใจรับความสุขจากการแบ่งปัน การรักษาศีลคือการควบคุมกายวาจาใจให้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นการสร้างความสงบภายในและลดความฟุ้งซ่านของจิตใจ การเจริญภาวนาคือการฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นความจริงของชีวิต และละคลายจากความหลงผิดทั้งหลาย การช่วยเหลือผู้อื่นทั้งในครอบครัวชุมชน หรือสังคมก็เป็นบุญอันประเสริฐ เพราะเป็นการสร้างความดีที่ส่งผลให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือ บุญไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการบริจาคเงินทอง แต่หมายถึงการทำความดีในทุกๆวัน เช่นการพูดจาด้วยถ้อยคำที่สร้างสรรค์ การให้อภัย การไม่เอาเปรียบ การเสียสละเพื่อส่วนรวม หรือแม้แต่การยิ้มให้ผู้อื่น ด้วยใจเมตตาก็ล้วนเป็นบุญเช่นกัน เมื่อเราสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะมากหรือน้อยบุญเหล่านี้ จะกลายเป็นพลังงานละเอียดที่ฝังอยู่ในจิตวิญญาณคอยหล่อเลี้ยงชีวิต ให้ร่มเย็นและผลักดันให้พบแต่สิ่งดีงาม ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สรุป การสังเกตว่าคนที่มีบุญเก่าหรือไม่นั้น ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้อย่างง่ายดายแต่เราสามารถมองเห็นได้จากลักษณะชีวิตของพวกเขาในหลาย ๆ ด้าน เช่นความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น การมีสุขภาพที่ดีความสุขในชีวิต และทัศนคติที่ดีต่อทุกสิ่ง คนที่มีบุญเก่ามักมีชีวิตที่ราบรื่นมีความสุข และสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างสงบแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังสามารถสร้างบุญใหม่ได้ในทุกๆวันผ่านการกระทำที่ดีและการดูแลจิตใจให้สงบ หากผู้ฟังท่านใดมีหนึ่งในลักษณะที่ได้กล่าวมานั่นก็หมายความว่าท่านเป็นคนที่มีบุญเก่าติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ สุดท้ายนี้หากท่านใดอยากมีชีวิตที่ดีมีความสุข และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็อย่าลืมทำบุญทำทานและทำความดีต่อผู้อื่น เพื่อสะสมบุญให้มากขึ้นแล้ว อนาคตของท่านจะเต็มไปด้วยความสงบสุข และเจริญรุ่งเรือง อย่าพลาดโอกาสรับฟังธรรมะอันลึกซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจสมัครสมาชิกช่องของเราตอนนี้เพื่อให้ทุกวันในชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสงบสุขความสุขและปัญญาคลิกสมัครสมาชิกตอนนี้แล้ว ให้เราร่วมพัฒนาจิตใจของคุณ